ดรสมไทยวงศ์เจริญ ผู้ก่อตั้งประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ปได้ริเริ่มธุรกิจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ จังหวัดพิษณุโลก ประเทศไทย บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ด้วยเงินลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครบวงจร ด้วยประสบการณ์อันยาวนานกว่า สี่สิบแปด ปี กับการขยายสาขาทั่วประเทศไทย และสาขาในต่างประเทศ อาทิ ลาว เมียนมา กัมพูชา ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา กว่า สองพันสองร้อย สาขาในปัจจุบัน ธุรกิจของวงพาณิชย์ได้วัตถุดิบหรือทรัพยากรในการผลิตจากสิ่งที่คนทั้งหลายเรียกมันว่าขยะ ซึ่งสร้างปัญหานานาประการให้กับสังคม ทั้งขยะจากครัวเรือน ชุมชน และหน่วยงานราชการ โรงงานอุตสาหกรรม และจากหลุมฝังกลบขยะ วงพาณิชย์จะมีการเก็บรวบรวมด้วยวิธีการสร้างแรงจูงใจ ให้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางจากครัวเรือน จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ และให้ทราบถึงราคาขายขยะรีไซเคิลที่เปลี่ยนแปลงตามประกาศเปิดเผยในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วงพาณิชย์ ดอท คอม กระบวนการผลิตต่างๆ รถขยะรวบรวมสิ่งต่างๆเข้ามาที่โรงงาน และจะเข้าสู่บริเวณจุดคัดแยกตรวจรับสินค้าเป็นอันดับแรก มีการคิดบัญชีและจ่ายเงินสดให้แก่ผู้ที่นำขยะมาส่งในทันทีทันใด เมื่อได้สินค้าวัตถุดิบชนิดต่างๆแล้ว จะดำเนินการคัดแยกเป็นประเภท ชนิด และส่งเข้าสู่รายการผลิตในแต่ละแผนกต่างๆ แผนกโฟม เศษโฟมประเภท อี พี เอส โฟม จะมีการจัดการด้วยเทคโนโลยีการหลอมที่ทันสมัย แผนกพลาสติก ในปัจจุบัน ปริมาณขยะพลาสติกได้เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงต้องมีการพัฒนาด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ในการเพิ่มผลผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ลดจุดสูญเสีย ลดต้นทุนด้านพลังงาน เพื่อให้ได้สินค้า วัตถุดิบสำหรับส่งให้กับโรงงานอุตสาหกรรมผู้ใช้ปลายทางต่อไป แผนกกระดาษ จะทำการคัดแยกประเภท และสิ่งเจือปนออกจากกัน พร้อมกับทำการเก็บรวบรวมอัดเป็นก้อนขนาด สอง ตัน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับกำลังการผลิต สองร้อย ตันต่อวัน เพื่อการขนส่งที่ประหยัดและสะดวกรวดเร็ว แผนกโลหะ โลหะประเภทอลูมิเนียม กระป๋องสังกะสี เศษเหล็ก จะถูกจัดการเป็นผลิตภัณฑ์อัดก้อน ด้วยการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนด้านพลังงาน ด้านพื้นที่จัดเก็บ ด้านค่าขนส่ง และสะดวกต่อการขนส่งไปยังอุตสาหกรรมผู้ใช้ปลายทาง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ การรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ตามหลักการ สี่ ขั้นตอนดังนี้ แผนกเชื้อเพลิงทดแทนจากขยะ อาร์ ดี เอฟ สาม เป็นการนำขยะชุมชน ขยะอุตสาหกรรม มาผ่านกระบวนการด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ตามขั้นตอนเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่มีค่าความร้อนสูง เป็นมาตรฐานสำหรับส่งให้กับผู้ใช้ปลายทาง ในอุตสาหกรรมโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า โรงงานปูนซีเมนต์ แผนกอื่นๆ การทุบหรือถอนทำลายอาคารคอนกรีต โรงงาน สิ่งปลูกสร้าง และการรีไซเคิลหลอดฟลูออเรสเซนต์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ทางวงพาณิชย์ได้เปิดเป็นสถานที่ฝึกอบรม หลักสูตรวิชานวัตกรรมขยะวิทยาสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจและบุคคลที่สนใจ ทั้งหลักสูตรในประเทศไทยและหลักสูตรนานาชาติ โดยใช้หลักการฝึกปฏิบัติจากนักประสบการณ์ในสถานที่จริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริง รูปแบบธุรกิจของเราเป็นการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการทำเหมืองแร่ในเมืองจากขยะ หรือจริงๆแล้วในโลกใบนี้ไม่มีขยะ มันเป็นเพียงทรัพยากรที่วางไว้ผิดที่เท่านั้นเอง การผลิตของเราคำนึงถึงความต้องการของตลาดระดับสากล จึงมีการเก็บรวบรวมทรัพยากรที่กระจัดกระจายอยู่ในที่ต่างๆทั่วโลก นำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในขั้นสุดท้าย เพื่อสร้างเป็นสินค้า วัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมผู้ใช้ปลายทางในระดับนานาชาติต่อไป กิจกรรมทางสังคม การจัดตั้งธนาคารขยะสำหรับเด็กนักเรียน โดยให้คัดแยกขยะจากที่บ้านนำมาฝากไว้ที่โรงเรียน เป็นการออมทรัพย์เพื่อการศึกษากับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมทอดผ้าป่าขยะ เป็นการร่วมกันบริจาคขยะเพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน เพื่อนำมาสร้างประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่น อีกทั้งเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิล เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าขยะเป็นของมีค่าที่สามารถนำมาคัดแยกเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินได้ รางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับ ได้รับการรับรองเป็นโรงงานมาตรฐาน การจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ในปี สองพันหนึ่ง ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นในปี สองพันหนึ่ง จากกระทรวงอุตสาหกรรม ได้รับรางวัล พี ซี ดี Award ในปี สองพันสอง ด้านการจัดการขยะจากกรมควบคุมมลพิษ ได้รับพระราชทานเข็มกลัดทองคำ สาขาหน่วยงานดีเด่นของชาติ ด้านการพัฒนาสังคม ในปี สองพันห้า ได้รับรางวัล World Aware Business Award ในปี สองพันสี่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และได้รับรางวัลอาเซียน Business Award ในปี สองพันแปด ด้านความรับผิดชอบทางสังคม
ได้อยู่สุขทุกชีวา